ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากเขาเรียกอะไรนะอ่างเก็บน้ำป่ะหรือเขื่อนหรืออะไร
ครับ เป็นเป็นบริเวณอ่างเก็บน้ำครับอาอ่างเก็บน้ำอยู่แถวแถวสระบุรีผม
เหรอ
อ่า
จำชื่อไม่ได้ชื่อ
เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาบอก
ครับ
จำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาบอกแต่ร้านเนี่ยชื่อร้านบ้านน้ำเคียงฟ้า
ใช่
อยู่จังหวัดสระบุรีนะครับเมนูที่มาสอนในวันนี้เขาเรียกว่าไก่ไฟแดง
ครับ
เอาอ่ะ โอ้รถก็ติดนี่ทำไมไฟเขียวไม่ได้อ่ะ
ไม่ตอนแรกเขาทำไก่ไฟเขียวแล้ว
อ่า
สวยมากๆเลย
ทำไมครับ
ทำไม
ไม่มีใครซื้อเลยไฟเขียวมันไปหมด
อ๋อ
อ๋
ไปหมดไปหมด
ก็เลยไฟแดงหยุด
อ
แล้วทำไก่ไฟแดง
ซื้อก่อน
อันนี้ถูกต้องเลย
เลย อันนี้ถูกต้องเลยหยุดหยุดหยุดมาซื้อกันก่อนแต่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะ
เออเออเออหยุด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 ซื้อก่อน
<laughs> อันนี้บ้านน้ำเคียงฟ้าครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณบุษยรินสุโกศลมีชัยจากร้านบ้านน้ำเคียงฟ้าครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นนะคุณแม่
เขาไม่เขาไม่ตื่นเต้นอยู่แล้วสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะยืนตรงนี้เลยยืนใกล้ๆนี่เลยตรงนี้เลยเรียบร้อยเลย
สวัสดีค่ะ
ดาร้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่าอยู่ในอ่างเก็บน้ำชลประทานคลองเพียว
เฮ้ยอยู่ในอ่างไม่ไหว
อุ้ยอยู่ในอ่างไม่ได
ในอ่า
้
อะ
งเลย
แม่
นะ
เดี๋ยวนะอ๋อ
อยู่ในอ่างแล้วเขาจะไปกินกันยังไงล่ะแม่
อยู่ในอ่างมัน ลำบาก
เราอยู่
มันอยู่อยู่ข้าง
โอ้คนจะไปกินก็ต้องพายเรือไปอยู่ใน
เดี๋ยว
ข้ามสะพานค่ะ
อ่างแล้วเดี๋ยวน้ำมามันจมโอ้แม่
ต้องเดินข้ามสะพานค่ะ ร้านต้องเดินข้ามสะพานเข้าไปนะคะ
โอ้โหไปโอ้โหไปลำบากอยู่ในน้ำเดือน
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อยู่ในน้ำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะหวัดดีแล้วอย่าไปเลย ฮะ
เขาบอกว่าอยู่ในนั้นเลย
เดี๋ยว
อยู่ในอ่าง
แต่ว่าไม่ได้อยู่หมายความว่าอยู่กลางอ่างไม่ได้
ใช่เขาอยู่ริมอ่างเก็บน้ำอะไรคะ
ใช่ค่ะ ชลประทานคลองเพียวค่ะ
ชลประทาน
คลอง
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 เพียวค่ะ
เพียว
เพลียว
คลองเพียวค่ะ เพียวค่ะ
เพียวของเพลียวรอเรือด้วยนะ
เพียว
ใช่ค่ะ
มีชลประทานคลองเพลียวนะครับ ร้านอาหารของเราเนะ่ะ เปิดมากี่ปีละ
สิบเก้าปีค่ะ
สิบเก้าปี ท่านผู้ชมครับแต่เมนูเด็ดของร้านยิ่งอยากให้ดูผมเนี่ยบอกให้นะบังเอิญผมเพิ่งดูข่าว ซี เอ็น เอ็น แล้วเพิ่งดูข่าวใน
ครับ
สหรัฐอเมริกาเขามีรายการทีวีแล้วก็ทำแล้วก็คนไทยไปสอนทำไก่เขาเรียกไก่ย่าง
อ่า
แล้วฝรั่งขำมันจะอะไรนักหนาไก่ย่าง
อืม
ฝรั่งขำจริงนะฮะแต่พอกินของเราเสร็จเขาไม่ขำแต่ถ้าเขามาเมืองไทยเขาจะยิ่งไม่ขำหนักเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าไก่ย่างเมืองไทยผมว่ามีเป็นยี่สิบสามสิบสูตร
เยอะมาก
เกินอ่ะหนูว่าเกินคือ
แต่ไม่รู้เท่าที่เราทำมาเนี่ย
แต่
และแต่ละสูตรทีเด็ดแตกต่างกัน
ทีเด็ด
ใช่
ด้วยนะ
แตกต่างกันหมด
บางทีกรอบนอกนุ่มในบางทีแบบว่าเนื้อเป็นอย่างนี้บางทีหนังเป็นอย่างนี้บางทีหนังไม่กรอบแต่อร่อย
ใช่ ใช่ แล้วบางทีทำอย่างนั้นบางทีทำอย่างนี้บางทีใช้สมุนไพรอย่างนั้นใช้ที่นี่ก็เหมือนกันครับบ้านน้ำเคียงฟ้าเนี่ยทำไก่ไฟแดงเนี่ยรับรองว่าไม่เหมือนใคร
ใช่
ใช่
และพิถีพิถันมากในเมนูนี้ เดี๋ยวท่านดูไปพร้อมๆกันแล้วท่านจะชอบแต่ก่อนอื่นเลยที่ร้านขายอะไรบ้าง
ครับ
เอางง
แม่
งงง
<laughs> ที่ร้านมีเมนูอะไรอีกบ้าง
งงเฮ้ยเดี๋ยวนั่งนึก
มีเมนูอะไรอีกบ้าง
ขายอาหารประเภทไหนเอางี้ก็ได้
อาหารเป็นสวนอาหารนะคะไทยจีน
เป็นสวนอาหารไทยจีนมีครบหมดทุกอย่าง
ค่ะ มีครบหมดทุกอย่างค่ะ
มีเป็นร้อยเมนู
ร้อยกว่าเมนูร้อย
อันนั้นกุ้ง
ร้อยกว่าเมนู
แปดสิบ
กุ้งกุ้งอะไรแม่
ร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเด็ดมาก
ร้อยเจ็ดสิบถึงแปด
อย่างเช่นวันนี้มามีกุ้งอันนั้น
กุ้งใหญ่ราดซอสมะขามค่ะ
อันนั้นกุ้งใหญ่ราดซอสมะขามอันนั้น
ค่ะ
หลน
ปูหลนค่ะ
หลนปูหลนแน่นอนอันนี้
เอ่อ ยำบ้านน้ำเคียงฟ้าค่ะ
ยำบ้านน้ำเคียงฟ้าเหมือนกับอันนี้ไหม
ค่ะ อันนั้นยำผักหวานกุ้งสดค่ะ
ยำผักหวานกุ้งสดแต่อันนี้เมนูที่มาสอนคืออันนี้คือวันนี้
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ท่านผู้ชมถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมเลยว่าเขาทำยังไงไก่ไฟแดงจากบ้านน้ำเคียงฟ้า นี่ครับนี่ถ่ายมาอีกจากฝั่งนึงนะถ่ายเข้าไปและนี่ของเรานี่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 
อยู่ในอ่างจริงด้วย
อยู่ในอ่าง
อยู่อย่างนี้อยู่ในอ่างเลยฮะอยู่ในอ่างจริงๆเขาไม่ได้พูดผิดนะฮะเดินข้ามสะพานไปได้ถึงถึงจริงนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สะพานที่จะเข้าไป
ไม่ข้ามสะพานไปไม่ได้
เออไม่ข้ามสะพานก็ตกน้ำสิครับ นี่เครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากตั้งน้ำให้เดือดก่อนครับเดือดจัดๆงี้เลยแล้วเวลาเดือดจัดเสร็จแล้วใส่เกลือลงไป
เราก็ใส่เกลือไปค่ะสองช้อนได้ค่ะ
นิดนึง สักสองช้อนแล้วก็เอาไก่ทั้งตัวเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เอาไปต้ม
ต้มเลยท่านผู้ชมต้มนานประมาณ
สี่สิบห้า นาทีค่ะ
ท่านผู้ชมเขาต้มไก่สี่สิบห้านาทีเลยนะ
ค่ะ
นานมากจนเสร็จเรียบร้อยพอไก่ต้มมาเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
พอเสร็จเรียบร้อยไปพักให้มันเย็นซะก่อนนะคราวนี้ตั้งน้ำให้เดือดอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเดือดเสร็จเรียบร้อยใส่
อันนี้เป็น
เกลือลงไปอีก
อันนี้เป็นน้ำ น้ำ น้ำชุบไก่แล้วนะคะ
อ่าใช่แล้วก็ตามด้วยแบะแซเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเสี้ยค่ะ
หนึ่งเสียคือหนึ่งอันเนี้ยหนึ่งเสียนี่นะฮะใส่แบะแซลงไปหนึ่งเสียใส่เกลือไปนิดเดียวนะครับ
ใช่ค่ะหนึ่งกระบวยค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหนึ่งเสียเหมือนกัน
ซีอิ๊วดำ ใช่ค่ะ
หนึ่งเสียเหมือนกันอันนี้ท่านผู้ชมต้องดูนะเพราะความแตกต่างไก่เขาอยู่ที่นี่เสร็จแล้วเอาแป้งมันมาละลายน้ำใส่ลงไปประมาณหนึ่งเสียอีกเหมือนกัน
เอาแป้งมันมาละลายน้ำ ใช่ค่ะ
หนึ่งเสียครับ
หนึ่งเสี้ยค่ะ
นี่ฮะเป็นอย่างนี้แล้วเอาไก่เนี่ยท่านผู้ชม พอมันเข้าที่ได้ดีเสร็จแล้วเอามา
ชุบแล้วราดบนตัวไก่
ชโลมชโลมมันอย่างนี้เท่านั้นจริงๆนะผมไม่ได้แช่เชื่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแขวนตากแดดไว้ประมาณ
สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ
สองถึงสาม ชั่วโมงครับท่านผู้ชมนี่ฮะนี่สูตรเขาเขาทำอย่างนี้จริงๆ
ค่ะ
สองถึงสาม ชั่วโมงผ่านไปได้ที่ก็เอาไอ้ไก่ที่มันโดนแดดมาเรียบร้อยสามชั่วโมงแล้วเนี่ย
มาผ่าครึ่ง
เอามาผ่าครึ่งครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับผ่าครึ่งเสร็จเรียบร้อย
นำไปทอด
เดี๋ยวครับยังใจเย็นเอาไปทอดครับน้ำมันร้อนหรือไม่ร้อน
อ๋อ ยังเหรอ <laughs> ร้อนปานกลางถึงแรงค่ะ
ร้อนปานกลางถึงแรงเอาไปทอดนะท่านผู้ชมทอดอยู่ประมาณ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
นี่ครับดูจนว่าหนังมันเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าไก่แต่ละที่ไม่เหมือนกันเสร็จแล้วที่มหัศจรรย์สุดๆเขาทำเหมือนกับเป็ดปักกิ่งท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาแต่ส่วนที่หนังติดเนื้อตรงนี้ออกมาเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นี่นี่มาวางเรียงจานอย่างนี้หนังติดเนื้อนะอย่างนี้มาวางอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็
ไปทำน้ำ
น้ำมะขามใส่ลงไปหนึ่งกระบวยใช่ไหมฮะสองหรือหนึ่งสองนะ
น้ำซอสมะขามใช่ค่ะ สองสองตะบวยค่ะ
สองกระบวยแล้วก็
น้ำมะ น้ำตาลมะพร้าวด้วยค่ะ
นี่ครับใส่ลงไป
นำไปเกลือครึ่งช้อน
แล้วก็เกลือครึ่งช้อน
ค่ะ นำไปเคี่ยว
เคี่ยวให้เข้ากัน
ค่ะ เคี่ยวให้เข้ากัน
เคี่ยวจนเป็นอย่างเงี้ย
จนพอหนืด
ครับ
ค่ะ แล้วก็เปิดไฟ พอหนืดได้ที่แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็ใส่พริกบดเข้าไป
แล้วแต่ชอบจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่จะชอบนี่ครับเป็นน้ำจิ้มใช่ไหม
แล้วแต่ชอบ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มของเราท่านผู้ชม
ที่จะทานกับหนังไก่อะ
ที่จะทานกับหนังไก่มีสองอย่างน้ำจิ้มคือ
น้ำซีอิ๊วดำค่ะซีอิ๊วหวานค่ะ
ซีอิ๊วดำด้วยเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยท่านผู้ชมครับไก่ไฟแดงครับ คือไก่ของเขาเนี่ยท่านผู้ชมเป็นไก่เนื้อนะฮะขนาดประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง กิโลกรัม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนื้อมันจะนุ่มแล้วก็ไม่เหนียว
ใช่ค่ะ
เวลาที่เอาไปต้มต้องต้มนานหน่อยนะเพราะต้มตั้งสี่สิบห้านาทีนะ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้มนานขนาดนั้น
เพื่อให้ไก่สุกได้ที่ แล้วก็หนังตึงอะค่ะ
นี่จำไว้เลยครับ
ค่ะ
หนังตึงนะฮะแล้วก็ทำให้มันกรอบได้ง่ายๆเวลาที่มาทำนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำราดเนี่ยนะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเป็นอะไรที่เป็นของเขาจริงๆที่เขาทำมาไม่เหมือนกับใครที่เมื่อกี้เราบอกกันไปเรียบร้อยแล้วนะไอ้ตากสามชั่วโมงนี้ให้หนังแห้งแล้วเวลาทอดมันก็จะได้กรอบนะครับทอดไฟกลางค่อนข้างแรง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เร่งไฟขึ้นก่อนที่จะเอามันมาขึ้นนะฮะตอนนั้นตอนจะท้ายนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท้ายๆเร่งไฟให้มันขึ้นนะครับแล้วก็แล่เสิร์ฟเหมือนเป็ดปักกิ่งเลย
ค่ะ ค่ะ สไตล์เดียวกันกับเป็ดปักกิ่ง
สไตล์เดียวกันเลยแล้วเวลาที่ไปกินที่ร้านอ่ะมันจะอร่อยมากเพราะมันทอดมาสดๆเดี๋ยวนั้นไม่มีการทำทิ้งไว้
ใช่ค่ะ
สั่งปุ๊บรอไป
ใช่ค่ะ <chuckles>
ต้องพูดอย่างนี้ก่อนแต่ไอ้ต้มมาต้มไว้แล้วนะ
ใช่ค่ะ
แต่กรณีที่จะมาทอดมาอะไรทั้งหลายอันนั้นอ่ะทำสดๆ
ใช่ค่ะ
ทำสดๆตรงนั้นเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งเวลาเขาขายนี่เขาขายทั้งตัวนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวเมื่อกี้ไก่ทั้งตัวเมื่อกี้มันทำได้สองสามเมนูเลยหนึ่งคือหนังกรอบอันนี้ของเราถูกไหม
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ไก่ไฟแดงอันนี้อันที่สองคือ
กระดูกกับเนื้อเนี่ยเราจะไปผัด เอ่อ หั่นเป็นชิ้น ๆ พอคำใช่ค่ะ
นี่แบบนี้ อย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ทำทอดกระเทียมพริกไทยก็ได้
ใช่ค่ะ ผัดกะเพราก็ได้
ผัดกะเพราก็ได้แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
ใช่ค่ะ
แล้วทั้งตัวทั้งหมดที่ว่าเนี่ยกระบวนการทั้งหมดเนี่ยราคา
สี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
ท่านผู้ชม
โอ้โห
อื้อหือ
สามเมนูท่านสั่งไปเลยว่าส่วนนี้นะผัดกะเพราหน่อยก็ได้นะ
อืมอืม
ค่ะ
ส่วนนี้ทอดกระเทียมพริกไทยนิดนึงก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ส่วนนี้ก็อย่างเงี้ยกินไก่หนังกรอบอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สี่ร้อยยี่สิบ
ใช่ค่ะ
โอ้โหมันเหลือจะคุ้มท่านผู้ชมคุณอ๋อครับ
คุณไม่เคยเจอไก่แบบนี้แน่ๆ
เออเนี่ย
มันคือหนังไก่แบบหนังไก่ทอดอะ
เนี่ยแล้วมันติดเนื้อ
แต่ feeling เนื้อเป็นไก่ย่างอะแล้วก็เวลากินนะครับ
อ่า
มีสองจังหวะคือ step ที่หนึ่งยังไม่ต้องจิ้มนะ มันจะได้มันจะได้ความ
อืม
ความความหอมของตัวหนังเขาอะครับ และเนื้อมันยังฉ่ำอยู่เลย จากนั้น speed ที่สองคือเอาไปจิ้มน้ำจิ้มที่เขาใส่ซอสมะขามใส่มะขามเปียกอะโอ้โห
อือหือ
มันกระชากไปอีกแบบเลย แล้วก็ค่อยมาเก็บตรงพวกเนื้อที่เอาไปปรุง อร่อยมาก ตูดคือกรอบแบบ กรอบแบบ work เลยอะโอ้โห
ค่ะ
สุด
อืมดาเขาหัวเราะเลยนะคุณบอกตูดกรอบเนี่ย
เนี่ยผมผมไม่ค่อยได้กินตูดไก่แต่พอวันนี้มันมันมันกรอบมันไม่มันโอ้โหมันดีมากเลยครับ
ดาเขาหัวเราะเลยนะ สำหรับผมจริงนะไอคนที่ชอบหนังไก่เนี่ยถึงตายไหมเชิญครับ
หนูบอกเลยคุณผู้ชมว่า
โห
สิ่งที่อาต่อยพูดไม่มีผิดเพี้ยนแม้แต่คำเดียวคือในบ้านเราเนี่ยเราเคยกิน อย่างไก่ย่างเขาสวนกวางไก่ย่างพลังงานแสงอาทิตย์
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไก่อบโอ่งไก่ย่างนู่นไก่ย่างนี่เยอะแยะมากมายในบ้านเรา
อืม อืม
แต่คุณผู้ชมเชื่อหนูอย่างว่าคุณผู้ชมไม่เคยกินไก่ย่าง ที่เหมือนเป็ดปักกิ่งแบบนี้และนี่คือครั้งแรกที่หนูกินและรู้สึกว่ามันว้าวมากคุณผู้ชมนะครับ
อืม
โอ้โห
บ้านน้ำเคียงฟ้าจังหวัดสระบุรีกับเมนูไก่ไฟแดงรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ดีใจไหม
อร่อยมากแม่
โอ้แม่ดา
ดีใจที่มันได้ออกรายการ
แจ๋ว
นั่นคือทีมงานทั้งหมด
ค่ะนั่นคือทีมงานของเราเลยค่ะ
นี่ครับว่าอีกทีเดียว คนนั้นลูกชายนะครับที่ถือไมค์อยู่คนนั้นลูกชาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ภูมิใจแม่ไหม
ภูมิใจมากครับผม
ภูมิใจมาก
ครับ
ฉันก็ภูมิใจแม่เธอนะ
ครับขอบคุณมากครับ
เขาทำอะไรดีเขาทำไว้ดีแล้วเธอตืบสืบสานกันต่อให้ดีให้ได้ก็แล้วกัน
ครับผม
เพราะจริงๆนะเธออย่างที่คุณโก้เขาพูดอะเราทำรายการมาเราไม่เคยเจอนะ
ใช่ครับ
ไอ้คนทำไก่แบบนี้มาลักษณะนี้ และนี่คือสูตรที่เขาให้เราและนี่คือความอร่อยแบบบ้านบ้านอร่อยแบบสระบุรี
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบุษยสรินสุโกศลกวีชัยขอบคุณร้านบ้านน้ำเคียงฟ้า
ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด เพชรเนี่ยมันอยู่ทั่วประเทศไทยนะท่านผู้ชมมันอยู่ที่ว่าใครเห็นหรือไม่เห็นแต่รายการครัวคุณต๋อยพยายามหาเพชรเม็ดต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าอะไรเป็นยังไงมันเป็นอะไรที่แตกต่างจริงนะไอ้ไก่เนี้ย <laughs> มันแตกมัน
ไม่ไม่หนูว่าคุณผู้ชมไม่เคยกินที่ไหน
มันแตกต่าง มันแตกต่างจริงครับเวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย